สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดของวันนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงให้มันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับสูตรก็หลุดไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ จะลงสูตรใหม่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันไม่เข้านะครับเอามาดูสูตรแรกนะครับ จะเป็นสูตรวิ่งบนนะครับ ใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง ในหน้านี้จะมีทั้งหมดสองสูตรนะครับ ในสูตรแรกอยู่ฝั่งนี้นะ สิบล่างเลขแปดบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสองบวกสองได้สี่บวกสองคงที่นะครับแปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่เป็นตัวแรกนะสี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ ส่วนสูตรที่สองอยู่ฝั่งนี้นะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็ผมเอาไว้ทางนี้นะ สูตรที่สอง นะครับ แถวนี้จะเป็นสูตรที่สองทั้งหมดเลยนะครับ จะใช้หลักร้อยบนนะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกเลยนะ หลักร้อยบนตัวไหนก็ตัวนั้นเลยนะครับ หลักร้อยบนเลขสองนะครับ ก็ยกเลขสองมานะก็บวกหนึ่งก็เป็นสาม สองกับสามผลรางวัลออกสอง สองหนึ่งห้าเข้าเลขห้าเข้าเลขสอง ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ไม่ได้เป็นสูตรบวกอะไรยากนะครับ สถิติเข้ามาประมาณสี่งวดเท่านั้นนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ สามสี่กับสองสาม ผลรางวัลออกสอง สองสี่สาม เข้าสาม เข้าสี่ เข้าสอง เข้าสาม งวดนี้เนี่ยทั้งสองสูตรเข้าหมดเลยนะครับ เข้าทั้งสองตัวทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาสามสี่สองสามตัวเดิม ออกสาม สามเก้าศูนย์ เข้าเลขสามตัวเดียวนะครับ งวดถัดมาเจ็ดแปดสามสี่ งวดนี้ออกเก้า เก้าสามแปดคืองวดล่าสุดนะเข้าเลขแปดเข้าเลขสาม แนวทางในวันนี้นะครับ ในวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ สูตรที่หนึ่งก็หลักสิบล่าง และบวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับ นี่จะได้เลขเก้า มาบวกเลขเก้าสองครั้งเก้าเก้าสิบแปดบวกสองคงที่นะครับสิบแปดบวกสองได้ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้านะครับ ได้เก้ากับศูนย์สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเนี่ยก็ใช้หลักร้อยบนเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ร้อยบนก็คือเลขเลขเก้านะยกมาเป็นตัวเด่นตัวแรกเก้ามาบวกหนึ่งก็ได้สิบได้ศูนย์ เก้าศูนย์นะครับ วันนี้มันน่าจะมีนะสองตัวนี้นะครับเก้ากับศูนย์ วิ่งบนวันนี้ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องรอดูว่าจะเข้าไหมวันนี้นะครับงวดก่อนไม่เข้านะครับ จะมี เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ อยู่สองสูตร มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ในหน้านี้ก็จะมีสองสูตรเช่นกันนะครับ สูตรที่หนึ่ง หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง ส่วนสูตรที่สองจะใช้หน่วยบนบวกเก้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง มาดูสูตรแรกก่อน สูตรแรกเนี่ยหลักหน่วยบนเลขหนึ่งบวกสิบล่างเลขแปดบวกหน่วยล่างเลขสองนะครับ แปดบวกสองได้สิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับสองเป็นตัวเด่นในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองในหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนก็เลขหนึ่งตัวนี้นะครับ เลขหนึ่งตัวนี้ก็ยกมา บวกเก้านะครับ หนึ่งในบวกเก้า ได้สิบนะครับ ได้ศูนย์ หนึ่งบวกเก้าได้สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ ในฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่สองนะครับ ผลรางวัลออกสองหนึ่งห้า เข้าเลขหนึ่งเข้าเลขสองในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเข้าเฉพาะเลขหนึ่ง ตัวเดียวนะครับ งวดถัดมาสี่ห้ากับสี่ห้านะได้ผลลัพธ์เท่ากันเลยนะครับ ออกสอง สองสี่สามเข้าเลขสี่ เข้าเลขสี่ งวดถัดมาสองสามกับสองสามได้ตัวเดียวกันอีกนะครับ สามเก้าศูนย์ เข้าเลขสามเข้าเลขสาม งวดถัดมาสองสามกับเก้าศูนย์นะครับแล้วมาออกสาม ออกแปดออกเก้านะครับ เก้าสามแปด เข้าเลขสาม เข้าเลขเก้า สูตรนี้เข้าหลักร้อยสูตรนี้เข้าหลักสิบ แล้วก็แนวทางในวันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งหลักหน่วยบน บวกสิบล่างบวกหน่วยหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยบนก็เลขแปด มาบวกหลักสิบล่างเลขเก้ามาบวกหลักหน่วยล่างเลขเก้านะแปดเก้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดเก้าก็ยี่สิบหก หกกับเจ็ด ส่วนสูตรที่สอง เอาหลักหน่วยบนบวกเก้านะหลักหน่วยบนก็คือเลขแปดนะครับ แปดมาบวกเก้าได้สิบเจ็ดนะครับได้สิบเจ็ด เจ็ดกับแปด นะครับสูตรนี้ตัวเลขมันเกือบจะเหมือนกันเลยนะครับหกเจ็ดเจ็ดแปด จะมีหกเจ็ด เจ็ดแปดนะ มีเลขเจ็ดที่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาไหมนะ มาดู สูตรต่อมานะครับ สูตรไหนหลุดไปก็ข้ามนะครับ วิ่งบนลาวพัฒนาในสูตรที่สาม เอาร้อยบนบวกหน่วยบน บวกสี่คงที่นะครับ หลักร้อยบนเลขสองเนี่ยบวกหน่วยบนเลขห้าบวกสี่คงที่นะครับ สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งสองขยับมาเป็นสองสามนะครับ และผลรางวัลออก สองสี่สามเข้าเลขสอง เข้าเลขสาม งวดถัดมาเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สาม เก้าศูนย์คือเลขที่ออก เลขเก้าเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับ งวดถัดมาเจ็ดแปดแปดเก้า ออกเก้า เก้าสามแปด เข้าแปดเข้าเก้านะครับ แล้วก็แนวทางในวันนี้นะครับ หลักร้อยบนเลขเก้า บวกหลักหน่วยบน เลขแปดนะครับและบวกสี่คงที่เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง สอง สอง สาม วันนี้ตัวเลขที่น่าจับตาคือเลขสองตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะอยู่ที่แถวกลางเนี่ย สามงวดติดแล้วนะครับสองก็มาหลักร้อยนะครับมีสามห้อยท้าย ศูนย์ก็อยู่หลักหน่วยแปดก็อยู่หลักหน่วยงวดนี้ได้เลขสองนะครับได้เลขสอง จากนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สอง สามนะครับ สูตรนี้ชนที่เลขสองนะครับ มาดูสูตรที่สี่ หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วบวกหลักหน่วยบนบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง หลักร้อยบนเลขสองบวกกันสองครั้งได้สี่บวกหลักหน่วยบนเลขห้าและบวกสองคงที่นะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด หนึ่ง สองก็ขยับมาบวกสามก็จะเป็นสองกับสามนะครับ ผลรางวัลออกสอง สอง สี่ สามได้เลขสอง ได้เลขสามนะครับ งวดถัดมาเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งออกสาม สามเก้าศูนย์เข้าเลขเก้าเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับ งวดถัดมาแปดเก้าเก้าศูนย์ออก เก้าสามแปด เข้าเลขเก้าที่อยู่ตรงกลางแล้วก็เลขแปดข้างหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับแนวทางในวันนี้นะครับ หลักร้อยบน สองครั้งนะหลักร้อยบนสองครั้งเก้าบวกเก้าได้สิบแปด แล้วมาบวกหลักหน่วยบนเลขแปด แล้วบวกสองคงที่นะครับสิบแปดบวกแปดยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองได้ยี่สิบแปด แปดเก้าเก้าศูนย์ตัวเลขที่น่าจับตาก็คือเลขเก้าตรงนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปกระโดดเข้าข้างหน้าหรือข้างหลังก็ เลขเก้าวันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นในสูตรนี้นะครับดังนั้นจะเป็นแปดเก้าเก้าศูนย์ สูตรนี้มันจะชนเก้า ซึ่งสังเกตได้เลขเก้าเนี่ยมันจะมีอีกสองสูตรที่ได้เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์นะครับเลขเก้ามันก็จะตรงกันนะครับ ดังนั้นวันนี้สูตรวิ่งบนผมว่าผมน่าจะใช้แค่นี้พอนะครับจะน่าจะใช้แค่นี้พอเอามาดูสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่างวดก่อนหลุดหมดเลยนะครับวันนี้ต้องลงสูตรใหม่ให้นะครับ สูตรวิ่งล่างลาวพัฒนาสูตรที่หนึ่งเอาหลักร้อยบนบวกห้านะครับ หลักร้อยบน เนี่ยเลขสอง สองมาบวกห้าคงที่ได้เจ็ด เจ็ดแปดเก้านะครับผลรางวัลออกแปดสาม เข้าเลขแปด งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ออกแปดสอง เข้าเลขแปด งวดถัดมาเจ็ดแปดเก้าออก เจ็ดสองเข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาเจ็ดแปดเก้าออกเจ็ดสองตัวเดิมเข้าเลขเจ็ดอีก แล้วก็งวดถัดมาได้เจ็ดแปดเก้าตัวเดิมออกเก้าสาม เข้าเลขเก้า แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้แปดเก้าศูนย์แล้วมาออกเบิ้ล ออกเบิ้ลเก้าเก้าเข้าเลขเก้าอีก แนวทางในวันนี้นะครับแนวทางในวันพุธวันนี้นะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับใช้หลักร้อยบนในเลขเก้าตัวนี้ เก้าบวกห้าคงที่ได้สิบสี่ สี่ห้าหกนะครับ วันนี้สูตรวิ่งล่างสูตรใหม่ วิ่งล่างมีสี่ มีห้ามีหกนะครับ ส่วนสูตรที่สอง วิ่งล่างวันนี้จะลงแค่สองสูตรนะ วิ่งล่างสูตรที่สองใช้หลักร้อยบน บวกกันสองครั้งและบวกหน่วยบนบวกหนึ่งของที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับสูตรนี้มันจะคล้ายสูตรวิ่งบนนะครับ หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกหลักหน่วยบนเลขแปดบวกหนึ่งคงที่นะครับหกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้านะครับห้าหกเจ็ดขยับมาอีกนะเป็นหกเจ็ดแปด มาออกแปดสอง แปดสองฝั่งนี้หลุดยังไม่เข้าเข้าฝั่งที่สองนี้ก่อนนะครับ เลขแปด งวดถัดมาหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสองเข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองสามออก เจ็ดสองเข้าเลขสอง งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าสาม เข้าเลขเก้า แล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้เจ็ดแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ แล้วมาออกเบิ้ล ออกเบิ้ลเก้าเก้าเข้าเลขเก้า ฝั่งนี้จะเข้าดีกว่านะครับมาดูแนวทางในวันนี้นะครับ หลักร้อยบน สองครั้งนะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด มันจะบวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยบนเลขแปด แล้วบวกหนึ่ง แล้วบวกหนึ่งของที่ สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด เจ็ด เจ็ดแปดเก้า แปด เก้าศูนย์ ได้ตัวเลขตัวเดิมนะครับได้ตัวเลขตัวเดิม แต่ก็ไม่รู้จะมาทางไหนนะครับแต่ตัวเด่นที่อยู่ตรงกลางคือแปดเก้านะครับ แปดเก้านะครับเป็นตัวเด่นสูตรนี้ ชนแปดเก้านะครับ ในสูตรวิ่งล่างวันนี้ผมก็จะใช้แค่นี้แหละนะครับ ก็วัดดวงไปเลยนะครับ เอามาจับในชุดสองตัวล่างก่อน สองตัวล่างลาวพัฒนาในวันที่ยี่สิบเอ็ด ทับสอง ทับหกเจ็ดนะครับ ถ้าจะลงเยอะมันก็จะสับสนนะครับ คือมันตอบได้ยากแล้วสูตรไหนจะเข้าต้องตัดสินใจเลือกนะครับ ผมเอาสี่ห้าหกคาดว่าสูตรนี้จะอยู่หลักสิบ คาดว่าจะอยู่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เอา เอาเลขศูนย์ติดไปอีกตัวหนึ่ง สี่ศูนย์ มันจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ห้า เจ็ดห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ตัวสุดท้ายเลขหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ สามสี่สิบสอง สิบสองชุดนะครับ วิ่งล่างนะครับ เอาตัวเน้นก่อนไหม ตัวเน้นก็น่าจะอยู่ ตัวเน้นก็จะอยู่ที่ผมชอบ เอาเฉพาะที่ผมชอบนะ ผมชอบ สี่แปด สี่เก้า นะครับ ผมชอบสองตัวนี้นะครับ สี่แปด สี่เก้า นะ ถ้าถามว่าผมฟันเม็ดไหน ผมก็ต้องฟัน สี่เก้า นะ ผมฟัน สี่เก้า นะ วิ่งล่างเนี่ย คือ สี่ห้าหก มันมาแน่นอนนะ ผมบอกเลยเลย สี่ห้าหก เนี่ย ใครจะรูดก็ได้นะครับ วิ่งล่างเนี่ย สี่ห้าหก อยู่ที่หลักสิบล่างนะครับ ก็วัดดวงไปเลยนะครับ ถ้าถามผมชอบตัวไหนผมก็ ฟันเลขสี่ ฟันเลขสี่นะครับ คือเลขที่ผมชอบนะ มันต้องมานะ สี่ ห้า หก นี่อยู่ที่หลักสิบล่างนะครับ คือผมชอบ สี่เก้า นะครับ ตัวเดียวเนี่ยผมชอบ สี่เก้า นะครับ นี่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ชอบ สี่เก้า คราวนี้มาดูในชุดสามตัวนะครับ ในชุดสามตัวบน เอาสองตัวบนก่อนนะครับ สองตัวบนในลาวพัฒนาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทับสอง ทับ ทับหกเจ็ดนะครับ ใครถ้ามีสูตรลาวพัฒนาแม่นๆก็ลองมาเทียบกับผมก็ได้นะครับ ก็ต้องไปรอดูกันในคืนนี้ใครจะทายถูกนะครับ สองตัวบนนะครับ ผมชอบเลขสองนะครับ หนึ่งสอง คาดว่าจะอยู่หลักสิบนะครับ ตรงนี้คาดว่าจะอยู่หลักสิบ เจ็ดแปด ผมว่าน่าจะอยู่ที่หลักหน่วย คือเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันอยู่หลัก มันมีโอกาสที่หลักหน่วยหมด แปดเก้าศูนย์นี่ผมให้อยู่หลักร้อยแล้วกัน จับก่อนเนาะ เอา หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ นี่ผมก็จับมันทุกตัวนะครับเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะ หลักสิบถ้าอยู่ที่หนึ่งกับสอง สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ เน้น เน้นก็เอาเฉพาะตัวที่ผมชอบนะ ผมชอบอยู่ สอง สองเจ็ด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เอาไว้สามเม็ดแล้วกันนะครับ เพราะว่าสูตรนี้มัน มันจะชน มันจะชนเจ็ดเนาะ หกเจ็ด เจ็ดแปด แต่สูตรนี้มันเลขเก้า ผมก็เผื่อไว้หมดเลยนะครับ ตั้งสอง แต่เลขสองเนี่ยเป็นเลขเด่นตัวเดียวที่ ผมคาดว่าน่าจะมานะครับ วิ่งบน วิ่งบนนี่ผมฟันไว้ตัวเดียวนะครับ ฟันไว้เลขสองตัวเดียว เลขสองก็คือตัวที่ชน ตัวนี้ นะครับ ตัวที่เลขสองตัวที่ชนตัวนี้นะครับ เอามาไว้เป็นตัวฟันเลยนะ เลขห้าเลขเลขเก้านี่ถ้ามา ถ้ามาก็อาจจะอยู่ที่หลักร้อยได้นะครับ เพราะว่าหน่วยล่างของเราใช่ไหมครับ มันจะมีแปดเก้า แปดกับเก้าเนี่ยมันน่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ อาจจะออกแปดหรือออกเก้าก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละนะครับ ผมก็เลยให้ตัวเด่นเลขสองไว้เป็นตัวเด่น อาจจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ เลขสองเนี่ยนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวบนนะครับลาวพัฒนาก็เอาแปดเก้าไว้ที่ หลักร้อย เอาน้อยชุดไปเลยดีกว่าเนาะสอง แปดสองหก แปด สองเจ็ด แปดสองแปด แปดสองเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เก้า เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด เก้าสองแปด เก้าสองศูนย์ เน้นอยู่สี่ชุดนะ เน้นตามนี้นะครับ ชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวนี้ผมก็จะเลือกเอาเฉพาะตัวที่ชอบมาเลยนะครับ สี่เก้า สี่เก้า สอง เจ็ด สี่เก้า สองแปด เอาแค่นี้วัดวัดดวงแค่สองชุดพอผมนะครับถ้าใคร จะเอามากกว่านี้ก็ ก็จับเพิ่มนะครับก็จับเพิ่ม สี่เก้า สองเจ็ด สองหกอะไรก็ใส่เข้าไปเนี่ยสองหก สองเก้า สองแปด สี่เก้า ใครจะจับเป็นห้าเก้าก็ได้นะหรือสี่แปด สี่แปด สองเจ็ด สี่แปด สองแปดได้หมดนะ อ่ามาสรุปสุดท้ายอีกทีนะครับ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างนี้คือสี่ห้าหก จะคาดว่าจะมาสิบล่างนะครับถ้าเอาตัวเดียวนะครับฟันที่เลขสี่ ฟันที่เลขสี่คือสิบล่างนะครับ ฟันสี่สิบล่าง นะครับ เน้น สี่แปด สี่เก้านะครับเน้นสี่แปด สี่เก้าถ้าเอาตัวเดียวเลยก็ซื้อสี่เก้านะครับฟันสี่เก้าตัวเดียวนะครับ ในชุดสองตัวบนนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์เน้นที่เป็นเลขสองนะครับสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ตัวใดตัวหนึ่ง ในสามชุดนี้คาดว่าน่าจะมานะครับถ้าวิ่งตัวเดียวนะฟันเลขสองนะครับ ฟันที่เลขสอง ฟันที่เลขสองนะครับกลับไว้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็ผมบอกนะ ซื้อบอกท่านซื้อสองเจ็ด สองแปด สองเก้าไม่กลับเนี่ยมันออกตัวกลับนี้หงายท้องเลยนะครับ ดังนั้นตัวเน้นทุกตัวนะครับ กลับเอาไว้ด้วยนะครับ สี่เก้าคุณต้องกลับเป็นเก้าสี่ด้วยนะครับ นะครับสองเจ็ด สองแปด สองเก้านี่ก็กลับเป็นเจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองไว้ด้วยนะครับ ซื้อไม่กลับในตับแตกนะครับผมในชุดสามตัวก็ตามนี้นะมีสิบชุดเน้นอยู่ที่แปดสองเจ็ด แปดสองแปด เก้าสองเจ็ด เก้าสองแปดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมวันนี้ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาลงสูตรสิบล่างหน่วยล่างให้อีกทีนะครับ เพราะว่าถ้าจะลงในคลิปนี้คลิปเดียวมันจะยาวเกินไปนะครับ ดังนั้นค่อยเจอกันในคลิปหน้าในสิบล่างหน่วยล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าตัวเลขจะเข้าไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ